สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีพี่ไหวด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่หวายค่ะซื้อรถกับทางพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม บริการดีครับ ถ้าคะแนนเต็ม10ก็ให้เต็ม10ถ้าคะแนนเต็ม100ผมให้เต็ม100ครับ
โอ้โ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
ห <laughs> ให้เยอะมาก
บริการดี ให้เยอะครับให้เยอะ
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอเคครับถูกใจมาก แล้วก็เป็นฟอร์ดคันแรกที่ผมป้ายแดงด้วย
ค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นฟอร์ดคะพี่หวาย
ด้วยความที่เราชอบความดุดันมากกว่า ครับเพราะว่าเราทำงานในด้านสิ่งพิมพ์เราก็ชอบอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะบอกว่าไงดีอะตอบไม่ถูกอ่ะดูภูมิฐานใช่ครับดูภูมิฐานดูภูมิฐา
ดูภูมิฐานอ่า
<laughs>
นใช่ เพราะว่าเราชอบหนึ่ง ตัวนี้เขาแต่งสวยแล้วก็ ด้วยสไตล์ ของฟอร์ดเนาะตัวนี้ หนึ่งเรามุมมองผมไม่ได้ชั่งใจนานเลยนะ ผมเห็นเพื่อนเขาออกปุ๊บ ปุบปับเลยผมตัดสินใจเลย
จองเข้ามาเลย
อ่ะ
นัดเลยนัดวันรุ่งขึ้นเลย
นัดเลยครับนัดวันเลย โอเคมานั่งคุยแล้วถูกใจสีอะไรผมชอบขาวมุกผมก็บอกงี้ชอบมุก เดินมาก็เราก็ดูปกติครับผมแต่ว่า ด้วยความที่ตัวเองชอบสีขาว แต่ถ้าขาวเลยผมก็ไม่ชอบ ชอบอะไรที่แบบมันสีผสมนิดๆหน่อยๆครับผมแล้วก็หนึ่งเราดูแล้วแบบมันมีภูมิฐานดีแล้วก็
<laughs>
แต่ส่วนเรื่อง
ค่ะ
ดูแลหรืออะไรเงี้ยคุณหมูเขาดูแลดีครับ ก็
นำไปใช้ในธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่หวายทำเกี่ยวกับอะไรคะ
สิ่งพิมพ์ครับผม
สิ่งพิมพ์
ใช่ครับ
มี
รับผลิตและจัดจำหน่ายครับ
ค่ะ รับผลิตและจัดจำหน่าย
ใช่ครับ
สิ่งพิมพ์ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเกี่ยวกับด้านพวกกล่องเครื่องสำอางพวกอะไรอย่างนี้ครับ ทุกอย่างครับผมก็
ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ติดต่อได้ โดยตรงเลยครับ
เบอร์ค่ะพี่เบอร์
084 ครับ 6699316 ครับ
สามารถติดต่อได้เลย
หมู่บ้าน DK พระราม 2ครับผมสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยครับ
ติดต่อพี่หวายได้เลย
ได้ครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายใน Ford RMA สาขาพระราม 5 เป็นไงบ้างคะ
ดีเยี่ยมครับ ดีเยี่ยมดีเยี่ยม ชอบครับโอเคดีเยี่ยม
อยากให้ทางพี่หวายอะค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทาง Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ
ครับก็ เชิญได้นะครับทุกคนเพราะว่าผม มาออกที่นี่ก็ดูแลบริการดี หรือจะติดต่อเซลล์ท่านไหนก็ได้ที่นี่แต่ว่าผมติดต่อที่คุณบุ๋มนะครับ เลือกที่จะจบที่คุณบุ๋ม ครับผม
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญพี่หมูค่ะ
ครับก็บุ๋มก็ขอบคุณพี่หวายมากๆครับที่เปิดโอกาสให้บุ๋มได้ดูแลเหมือนถูกชะตากันด้วยคือก้าวขึ้นโชว์รูมมาคือแบบเหมือน
ครับครับ ครับ
spark กันเลยอะว่าแบบเออต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วบุ๋มขอพูดถึงลูกค้านิดนึงลูกค้าใช้คำว่าสวยมากครับ เป็น10ประโยค คือ สวยมากครับ ไม่ว่าจะอัปเดตรถอะไรไปก่อนแต่งก็บอกว่าสวยแล้ว ยังไม่ได้แต่งเลยเลย โอเคครับ ชอบ พอแต่งเสร็จกำลังไปล้าง สวยครับ ใส่ล้อแค่ข้างเดียวยังใส่ไม่ครบสีเลย สวยมากครับ
แสดงว่าพี่ชอบมาก
<laughs> คือ
ชอบ
แล้วพอล้างรถเมื่อวานล้างรถเสร็จเลิกเย็นเลยล้างรถเสร็จ แล้วก็อัปเดตให้รอบคันลูกค้าก็สวยมากครับ วันนี้มา จอดรถเตรียมส่งมอบก็สวยมากครับ <laughs> สวยมากครับ แล้วหาพวงกุญแจให้ของ GM เราหาพวงกุญแจให้เนี่ยนะสวยมากครับเอาสวย <laughs> คือบุ๋มค่อนข้างภูมิใจมากเลยที่ว่าลูกค้าโอเคโอเคกับบุ๋มโอเคกับโชว์รูมแล้วก็โอเคกับรถด้วย แล้วในส่วนถึงเรื่องการบริการอันเนี้ยบุ๋มให้การันตี100%เลยบุ๋มดูแลให้ดีที่สุดไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ไม่ว่าลูกค้าจะมาในส่วนของหน้าบ้านฝ่ายขายหรือว่าจะเป็นศูนย์บริการยังไงฟอร์ดพระราม5ทุกคนคือครอบครัวบุ๋มการันตีเลยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับไงขอบพระคุณมาก
ครับ
ขอบคุณพี่หวายด้วยนะค
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณคร
ะ สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะ
ับ
<laughs>